สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อสบายดีสู่บ้องสู่บอนเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีสบายดีเบิดผู้คนเนาะสบายดีถูกหม่องถูกบ่อน
ไปยังไงมื้อนี้เฮ้ยเลาะตลาด
เลาะตลาดพี่น้องว่าปะว่าสิได้หยังเมื่อกินแหน่
อืม
มื้อเช้านี่ก็หากิน หากินอยู่บ้านพี่น้องมื้อเช้าหากิน
บัดนี้มาหากินอยู่ตลาด
บัดมาหากินอยู่ตลาด
อืมจะแม่นหาหมอดหลายหาหลายหม้องกิน
คิดปะว่ามีแต่กินกับกินเนาะพี่น้องอันนี้ก็กิน
กินอีกแล้ว
ข่อยอ้วนเนาะข่อยบ่แปลกเนาะเพราะว่าข่อยกินหลาย
อือ กินเฮ้อเฮ้อเฮ้อนี่เพิ่นเห็นไปแล้วพี่น้องเพิ่นเห็นไปแล้วเอ้อเฮ้ยไปเลยอะนะเฮ้ย
ถุงมือถุงตีน
โม่ถุงมือถุงตีน
อันนี้หมวกโอ้ยคือมันน่ารักแท้อันนี
สิ่งโทรศัพท์เลยอันนี้ก็โม่คือกันเด้นี่สิบห้าพันเฮ้ย
แม่นบ่
นี่นี่เห็นเขาเขียนอยู่สิบห้า <laughs>
เลขสามกับว่าเลขห้าพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ค่าไม่ค่าหายไหนเลย
ฮะ
หายไหนเลย
ตัวนี้บ่
อืม
สาวฟัน
สาวฟังสองหมื่นพี่น้อง
ถ้าเป็นอัน
สิบสี่กับร้อยหนึ่ง
ถ้าเป็นสูตรเด็กน้อยได้เกรดได้พอ
เกือบไม่บ่
ตู้ได้เพิ่นเอ้ยซื้อสุด
คือสุกเลยนี่เกือบไม่นี่ก็ได้อันนี้นะ
สุดละ
สิบห้า
สิบห้าสิบห้าบ่เฮ้ยสิบห้าฟัง
โอ้ย
ใหญ่บ่ใหญ่
จะจะซื้อบ่เลย
ก็มีแหละเนาะ
หือ
ก็มีแหละเนาะ
เรารุ่นนี้แหละพี่น้องเรารุ่นอีแล้วเพิ่นว่าเพิ่นแต่รุ่นประวานี่บ่แล้วก็มีได้
บ่มีบ่
เนี่ยเพิ่นรุ่นหลายเยอะหู้นี่นี่แหละเฮ็ดแต่รุ่นพี่น้องเอ้ย
รุ่นก็ตามประวานน่ะติ
อืมฮอดตลาดสดแล้วพี่น้องเมื่อกี้ยังเหลือเสื้อผ้าอยู่บัดนี้ฮอดตลาดสดไว้ก็พอแล้ว หอยพี่น้องหอยหอยหอย อ่าย่างรอไปเดี๋ยวนี้อย่าซื้อไปเดี๋ยวนี้ ซื้อไปก็เอาได้
ข้าวกับข้าว
ฮะ
เฮ็ดยังไง มัดได้ได้นี่ มัดละพัน
หอมก็มัดละพันพี่น้อง
พี่น้องมัดละพัน
อืม
บ่แม่นพันบาทเด้อพันกีบ
สามบาท <laughs> ห้าบาท
เจ้า เจ้า นี่มันเป็นข้าวขอยหายสามหาพัน โลหนึ่งข้าวพัน
ได้ปะนะ
ได้ผัก ก็หอย
มันกระแทกหอยนี่
ผักสลัดอันนี้คือเป็นตาแซ่บใช่บ่
มันอ่อนนักไทย
พอคือไปเอาตัวนั้นก็ใส่เจ้า พอท่านเห็นตัวนี้
ดูดีแล้วพี่น้องเอ้ยดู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 
เห็น
ฮะ
ชื่อเลยได้เอาไหม
ซื้อไปให้บัดนี้
ปลานิ่มปลานิ่มบ่ เล่น แม่ของ เอาตัวน้อยตัวใหญ่
เอาต้น
โลนึงได้
ฮะ หาจักโลเฮ้ย
โลสหาผม
บ่
บางทีก็เอาเอาในมัน
ได้แต่ผู้แม่มาได้แต่ปลาพี่น้อง ปลานิลเอาจักโลเฮ้ย
ตัวน้อยบ่มีบ่
นี่ ขายซอยเด้อ
หลังจากเราซื้อเครื่องแล้วเนาะเขาก็ มาแว น้องไป
น้องดีดีโต๊ะ
น้องดีดีโต <laughs> ซื้อดูไอ้แดงพี่น้องเอ้ย น้องดีดีโตเพิ่นว่า ได้บ่ได้ซื้อเครื่อง มีได้ทายให้เบิ่งนะพี่น้องเพราะว่ามันหนักเด้มันลงตุงติง ซื้อ ซื้อข้าวปุ้น
ซื้อปลา
ซื้อปลา ไว้อัน ผัดบ่เอ้ยเฮ็ดผัด ไปครับไปเบิ่งน้องดีดีโต
ลูกไอแดงไอแดงคือไอสาว
แม่น ไปจั่งลมแต่ว่ามื้อนี้ ลมแรงอะเดะ อ้า มาพ้อพาข้าวบ่นี่
มามา
พี่น้อง เสื้อน้องดีดีโต๊ะเพิ่นน่ะ
โอ้โห
โอ้ยไปไกลเลยสบายดี
สบายดีเบิ่งดูฐานะ
เออ เออเราก็เอามามื้อนี้บ่
สบายดี เอฟ ซี ปะว่า
<laughs>
เออ
จะไปเด้อ
ไปโลด จะมาคืออัน
เสื้อได้เพิ่นจั่งดังฮักแท้เด้ <laughs> น้องดีดีโต๊ะไปนะมืดเอ้ยยืด
เออเว้ย
เอ๊ะทำไม
บัวเนาะบัวน้องเคียวจัง
อืม
สื่อญี่ปุ่น
<laughs>
นั่นเอาบอกกลับเนาะ
ไปเจอไอ้แดงนะ
ฮะ
ไอ้แดงนะ
อองห้าลูกค้าทาใส่ยาง
เออ
เอ้ย
ไปห้าง
ซักยามื้อเช้าในขี้แหบเลยนะ แล้วก็ดิ้นนะนะดิ้น
ฉันกินนมแม่คือบ่ให้แม่กินยานำ
เนี่ย ดีดีโต๊ะบ่
นมแม่บ่ทันมา
หิวไปแดงๆอันนี้เอ้ยไอ้หน้ายิ่งหน้ายี่มันเริ่มตาเฮ้ย
เพิ่นให้
หึ
เพิ่นให้เพิ่นซักยา
เป็นซักยา
แต่เมื่อคืนนี่ผมบ่ได้นอนพ่อนะ
อืม ให้บ่อืม
ออกไปทางผิดออกไปทางแม่ยายเมา
อืม
เอาชอดเลย
<laughs>
อยากได้ลูกสาวข่อยก็บ่ได้ข่อยก็อยากได้ลูกสาวน่ะพี่น้อย
จักโล
สามโล
สามโล
สามโลหนึ่ง
อืม
นอนเฉยแล้วนอนเฉยพอเพิ่นว่าจะแม่นตากับปลาเมาปากกับปลาเมาดังก็ยังปลาเมา
เออ อา
คือไปทางปลาเมาเบิดบ่
เออ เว้าเป็นคือเว้าเก่งคือป้าเมาแล้วนี่เนาะเติมมานี่มาแลมมาแลมมาแลมคือป้าเมาแล้วนี่
เอามาตรงเย็นบ่
เออ
นอนนอนเห็นหน้าอยู่อยู่บ้าน
ดังมันนั่นนะ
รักไม่ใหญ่เมาเลยเอ้ยจะเป็นหายเป็น
อืม
ไถไถไถ
เห็นเห็นอุ้มผู้หญิงนั่นน้อยเอาผู้หญิงอยู่แล้วอันนี้ก็ <laughs> จะได้ผู้หญิงก็ได้อ่า
ขนาดเศร้าเลยค่ะ
เออ เออ
เออ
เอ๊ะไปโตยอะ
เป็นแม็กเศร้ามันหิวบ่
มันอยากกินนมเหมือนน
หิวเลยอยาก
<laughs>
ม
กิน
หิวแหละ
โหด กินแล้วแม่น้ำหอนน่ะ
ให้มันดูดเลยแหละเออหน่อยนั่นน่ะนะ
อืม
มันดูดจนเมื่อย
ดูดน้ำนมเรือง
ดูถ้าก็ไปนอนบางไดนี่นะ
ให้มันดูด
ดูดน้ำนมเรืองบ่อยเลยเอา
เออ อาเพิ่น
โอ้โอ้โอ้
คือแต่ไหนเนาะ
เออ
โอ้ย
น้องดีติโตะเพิ่นนี่
คือแต่เด้
ติดเอง
เออ
เออ
เอาไปแล้วแม่มาแต่อ้าปากเบิ่งอยู่บ้านนี้
อืม เอาไปเถอะแม่ ไปเถอะแม่
โอ้ยกูอยากแกล้งให้เบิร์ดเลย
บอกดีสุด
ยังว่าขาเที่ยงหลอด
โอ้ มันยัง
โค้งเลยเนาะ เฮาก็ยังกินบ่ได้เมื่อคืนนี้ลูกคิดว่าเสือกินแต่เฮ็ด
เราไปนั่งคัตมา
เออซื้อ
ว่า สด
แต่ไปหาหมอยังบ่ไปก่อนเลยนะมัน
หมอเราจำได้แล้ว
ยังมีแต่เฮ็ด ท่านได้ออกจากห้องหมอสั่นมันคัดเบิดแล้วมันตะหมาด คัดตะหมาดไอ้อะหึมอะหึมโอ้ยมันสะบ่เจ็บแต่เฮา
พูดเลย พูดเลย
มึงเอาไปแหนไปก่อนได้อีขาทางนั้นนะ
เออ
เอามาเต่ามาแตะ จะแม่นว่าเจ้า
พี่น้องหลังจากนี้ก็เราก็เอามาเบิ่งข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ
สิเมื่อเพิ่นมาพ่อเพิ่น
มาพ้อเพิ่น ตำสิ้น
ไม่เฒ่าไอ้แดงหั่นแหละ
ตำสิ้นนะหรือเลย
ตำสิ้นหมี่
สิ้นหมี่ สีเขียวผู้ใดจะได้ก็ สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อสิ้นนี่ <laughs> พื้นละเลยได้
โปรโมทค่ายอีกแล้ว
เออ
แต่เขาเจ้าสิค่ายบ่ค่าย
<laughs> จักมีรู้จัก หายหรือมีหายมีรู้จักแล้ว ก็ต้องหายแหละเนาะ นุ่งผู้เดียวมีได้นุ่งผู้เดียวมีไว้แล้วหลายพื้นพี่น้อง ก็ต้อง หายแล้วแหละ สิ้นนี่ กี่กี่เพิ่นก็คักก็ได้เด้อพี่น้อง โอ้
กี่ก็คักเนาะ
อืม
ใหญ่ตาสิบ่นะ
หลายอื้อ สีสิ้นมีก็สีเขียวอีกพี่น้องเอ้ย
งามแล้วว่ะ
งามบ่
ไป
มาฮอดนี้เราก็
เมื่อ
เวลา
ผู้อยู่เฮือนถาหิ้วเขาเลย
พอสมควรแล้วเนาะพี่น้อง
หิ้วเขาเลยพี่น้อง เฮาก็สิเมื่อเฮ็ดกิน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าวาได้เด้อพี่น้องเด้อ
โดย
สบายดีปิดคลิปเลยเด้อ
หาติดตามคลิปต่อไปนะพี่น้องเด้อว่าเฮา
ว่าสิเฮ็ดแนวใดกิน ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องสบายดี อืม